แล้วเลือกตั้งซ่อมที่ไหนไม่เลือก มาเลือกที่ระยองเขต3เขตที่ผมรักมาก มาแกลงก็เจอทะเล ไปเขาชะเมาก็เจอเขา มีทั้งทะเลมีทั้งเขามีเราด้วยได้เปล่าเนี่ย เชื่อว่าเหลือเกินสมดุลระหว่างความมั่นคง ระหว่างของกองทัพและก็ของพี่น้องประชาชนไง ไม่งั้นผมจะรู้หรือว่างบมาที่ทหารเรือที่นี่400 กว่าล้านเป็นงบกรมประมง5 ล้านเป็นงบสวัสดิการประชาชนแค่2 ล้าน เพราะฉะนั้นใครมาบอกว่าพรรคนี้ไม่สนใจเรื่องความมั่นคงไม่สนใจทหารเรืออย่าไปเชื่อ ศึกษามาก่อนทำการบ้านมาก่อน อย่างนั้น ก็14 พฤษภาคุณมาเลือกแล้วในฝ่ายประชาธิปไตยในฝ่ายเผด็จการประชาชนสลายขั้วให้แล้วนักการเมืองไปเทกองรวมกับเผด็จการซะอย่างนั้น เพราะฉะนั้นคราวนี้พี่น้องเลือกให้เขารู้ว่ากูไม่กลัวมึง เลือกให้เขารู้ว่าจะเลือกไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ผู้นำที่มีสัจจะ เขาไม่เข้าใจพี่น้อง เขาจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ต้องได้ความเชื่อมั่นจากพี่น้องประชาชน ต้องมีสัจจะ ต้องมีความเชื่อถือ มันถึงจะผลักอะไรไปข้างหน้าได้คุณอาจจะมีงบประมาณคุณอาจจะมีอำนาจแต่คุณไม่มีความเชื่อมั่นจากพี่น้องประชาชนมันทำได้ยากเหลือเกิน ในกลับกัน ผมอาจจะต้องไปเป็นฝ่ายค้าน แต่ผมเป็นฝ่ายค้านของประชาชน เป็นฝ่ายค้านที่มีประชาชนอยู่ทุกรูขุมขน แล้วผมจะเปลี่ยนให้ย้ายบ้านของเขาให้ดูคอยดูสิ